เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาว Hay Day ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Hay Day ไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมก็จะเป็นบ้านน้องไก่น้อยนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างที่เข้ามานะครับผมก็เป็นต้นเดือนที่จะเข้าเทศกาลปีใหม่นะครับผมก็มีการอัปเดตเข้ามาอย่างเช่นหิมะตกนะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องบ้านเกตนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่อง ของที่เข้ามาใหม่ก่อนนะครับผมก็จะเป็นบ้านน้องไก่นะครับผม เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เล่นหรือว่าเลิกเล่นไปซะนานแล้วนะครับผมก็อยากจะมาบอกแล้วก็อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็สิ่งที่เข้ามาใหม่นะผมก็เป็นบ้านน้องไก่เนาะให้เราจิ้มเข้ามานะครับผมเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้ของรางวัลที่เขาให้มานะครับผม โอเคผมจะเริ่มทำ ภารกิจแรกนะครับผม ถ้าเราทำจนถึงภารกิจสุดท้ายนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ก็เริ่มจากปลูกพุ่มผลไม้นะครับผม น่าจะเป็น เชอร์รี่ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ก็ได้นะครับผมผมจะทำการซื้อนะครับผม2พุ่มนะครับผมเห็นไหมเราก็จะได้รับขาน้องไก่มานะครับผมแล้วก็ เราก็ทำเป็นภารกิจแรกไปแล้วนะครับผมเขาบอกว่าปลูกข้าว50แปลงนะครับผม ก็มาปลูกข้าว50แปลง โอเคนะผมตอนนี้ก็ครบ50ต้นแล้วนะครับผม ก็มาดูภารกิจอันต่อไปเลยนะครับผม โอเคนะผมคือมันจะเดินน้องไก่เขาจะเดินมาเรื่อยๆนะครับผมนี่คือเราจะได้รับรางวัลค่ามันกระพริบแบบนี้นะครับผมผมจะจิ้มเข้าไปตัวนี้ได้ 39,000 XP นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ มาดูข้างบนเนาะตัวที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะผมคือข้างบนนี้ที่มันมีรูปกุญแจล็อกแบบนี้ก็คือว่า เราต้องเติมเงินเท่านั้นนะผมถึงจะสามารถที่จะปลดล็อกได้นะผมแต่ว่าถ้าเราไม่เติมเงินเราก็จะได้แต่ ด้านใต้นะครับผมข้างใต้เลยเนาะ โอ้แต่ว่าข้างบนก็สวยเหมือนกันนะ ก็เพื่อนๆใครที่มีเงินนะผมหรือว่าใครที่มีงบประมาณก็สามารถที่จะเติมได้นะผมก็149 บาทนะครับผม ก็สามารถที่จะเติมแล้วก็มันก็จะให้มีของรางวัลมากมายเลยนะครับผมข้างบนเนาะแต่ว่าเป็นข้างล่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าก็อาจจะได้ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นภารกิจหรือว่าอีเวนท์ที่เราให้ทำแก้เบื่อหรือว่าสนุกๆนะครับผมโอเคครับผมก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่เคยเล่น มานานแสนนานแล้วนะครับผมก็อาจจะยังไม่รู้เนาะเขามี สวนสัตว์นะผมสวนสัตว์หรือว่าจะเป็นเก็บไก่หรือว่าจะเป็นเก็บสัตว์มาส่งสวนสัตว์อะไรประมาณนี้นะผมคือมันก็จะได้ของรางวัลพวกนี้มานะครับผมก็จะเป็น เจ้าพวกนี้มานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้คือเป็นส่งสัตว์นะครับผมคือเราสามารถที่จะหมุนเอาน้ำมันได้นะครับผมก็คือว่า เราก็ทำเอาภารกิจพวกนี้เพื่อจะเอาไปแลกน้ำมันนะครับผมแล้วก็เอามาขี่ไปจับสัตว์มาส่งสวนสัตว์ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นโคเทนเป็นสี3สีเนาะก็สามารถที่จะรวบรวมแล้วก็เอามาแลกของต่างๆได้นะครับผมแล้วก็ ในวันจบอีเวนต์นะครับผมก็คือว่าเหลืออีกประมาณ3วันก็คือว่ารวมๆแล้ว1เดือนนะครับผมก็ ตัวนี้ก็ใกล้จะครบ1เดือนแล้วเหลืออยู่3วันนะครับผมก็จะสามารถแลกของรางวัลพวกนี้ได้นะครับผม เป็นรูปปั้น ไก่หรือว่าเป็ดนี่แหละนะครับผมก็เป็นรูปปั้นไก่สำนักสำรวจนะครับผมก็สามารถที่จะเอามาเก็บสะสม เป็นของตกแต่งบ้านแบบผมได้นะครับผมก็ ใครที่เข้ามาก็คงไม่ทันแล้วต้องรออีเวนต์หน้านะครับผม โอเคนะครับผมก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็หิมะตกด้วยนะใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับผมก็ โอเคครับผมก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับผมเกมนี้ก็ยังสามารถที่จะเล่นได้เพลินๆนะครับผมก็ ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย